मेरे थाई साथी वाराणसी से बोध गया चल। Let's go from Varanasi to Bodh Gaya.
หาคำตอบเอาเอง ไป search ใน Google เอาเองก็แล้วกัน นะถ้าถามเยอะนะกูกุ้ม ถามเยอะ ถามเยอะกูกุ้ม แต่ไม่ใช่ Google นะ อันนี้เขาขายน้ำมะม่วงอ่าคนอินเดียจะมีวิธีแก้ร้อนอีกอย่างหนึ่งนี่เห็นไหมซ้ายมือนี่ น้ำมะม่วงต้ม นะ น้ำมะม่วงต้ม เสร็จเรียบร้อยก็เอามาบี้บี้บี้ขยำขยี้บี้บี้บี้ นะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ไปดื่ม นะเป็นน้ำมะม่วง
สวัสดีค่ะ อันนี้คือบ้านของนางสุชาดานะคะ ซึ่งว่านางสุชาดาที่ว่าถวายข้าววัตถุปายากับ พระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนที่เห็นเป็นเจดีย์ขาวไกลนั่นนะคะ คือ เป็นสถานที่ที่ว่าถวายค่ะ คือใต้ต้นไทรนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือสถานที่ที่เอ่อ
นะตอนนี้ นะเรา
ที่ลอยถาดนะคะ แม่น้ำเนรัญชลาค่ะ
อ่า
ส่วนที่เราเห็นเป็นเป็นเจดีย์ไกลๆนู้นคือที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ วัดทิเบตค่ะ ในเมือง พุทธคยานะคะ
พี่ครับพุทธเมตตาไหม และยี่สิบบาท ยี่สิบ อันนี้ครับพี่พุทธเมตตา
นี่นะคะ ที่วัดทิเบตค่ะ เมืองพุทธคยา วัดญี่ปุ่นค่ะ ที่พุทธคยา
สิบฟุต จักรยานนะ อันนี้ฟรีมหารานีเอาไหมอันนี้ครับไลฟ์ photo one minute นะมีสบายสบาย photo อันนี้ห้าสิบรูปี फोटो भी खिंचवाना भैया इधर में।
ตอนนี้อยู่ที่วัดภูฐานค่ะ ตรงนี้คือ พระพุทธเจ้าของ ประเทศภูฏานนะคะ ส่วนองค์ซ้ายมือ คือ
เลยเอ่อเขียนภาษาไทย
คนไทยเอามาถวาย
อ๋อ
องค์ซ้ายมือคือใครคะท่าน
อาจารย์
เป็นอาจารย์ ที่เผยแผ่ศาสนา
เจอเทวทูต
เข้าสู่ประเทศภูฏานนะคะ องค์ขวามือนะคะ คือเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ของประเทศภูฏานนะคะ งานฝาผนังส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานปั้นค่ะ
ประวัติส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนกัน แต่ต่างกันที่รายละเอียด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดไทยพุทธคยานะคะ
ไม่ทัน เลยอ่ะ เรามาพักกันอยู่นี่แต่ก่อนนู้น
สวยไหมคะ
โตถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันรูปี นะครับนะถ้า
สาธุ
กันครับ
สาธุเราได้มาเดินดูคนเยอะ
ว่าเราไม่มามันก็ไม่มากัน แถวละห้าเมื่อกี้อ่ะ
หน้าพระอาจารย์สุดทางนี้เอาพี่เจี๊ยบเข้ามา
चलो चलो।
Where we can see.
โอ้ยังร้อนอยู่เนาะ อาจารย์ใช้ต้นนี้หรือเปล่าเนี่ย ต้นนี้เหรอ ถ่ายรูปได้ไหม ได้ ลองถ่ายได้ไหมโอ้โหเนี่ยเราสองพันปียังยังสวยยังงามอยู่เลยอ่ะ
ต้นโพนะคะ